ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ
ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบ ความละโมบ ในชั่วพริบตา ความคิดสารพัดประเดประดังเข้ามาในหัวของผู้ใหญ่บ้านจนยุ่งเหยิงไปหมด เขาเองก็ไม่แน่ใจว่าตนกำลังคิดเรื่องใดอยู่กันแน่ เขาได้ยินแต่เสียงร้องไห้ของเฉียนซื่อผู้เป็นแม่ ท่านผู้ใหญ่บ้าน ข้า ข้าจะไปบอกสามีบ้านข้าได้อย่างไรดีว่าเกิดอะไรขึ้น แม้แต่ศพของโจหยินก็ยังไม่พบ ถ้อยคำนี้เหมือนฟาดเข้าไปตรงเส้นลมปราณในกาย ทำให้ผู้ใหญ่บ้านได้สติขึ้นมาทันที ใครบอกว่าไม่มีศพของโจหยินกัน ตอนที่โจซื่อหลางลูกชายสี่แบกคนผู้นั้นกลับมาต้องเป็นโจหยินแน่ แม้ว่าใบหน้าของเขาจะถูกกรีดจนจำแทบไม่ได้ แต่คนที่เพิ่งเจอหน้ากันเมื่อวันก่อน ใครจะไปจำผิดกัน แต่ว่าโจหยินคนนั้นเคยถูกทางการตราหน้าว่าเป็นโจร แต่คนที่ถูกฆ่าตายโดยโจรอีกคนนี้คืออะไรกันแน่ สีหน้าของผู้ใหญ่บ้านแสดงออกถึงความอึดอัด ราวกับอยากร้องไห้แต่ร้องไม่ออก จึงได้แต่หันไปบอกกับโจซีพี่หญิงใหญ่และหม่านเป่าว่า รีบไปปลอบมารดาเจ้าเถอะ อย่าร้องไห้อีกเลย เจ้าหน้าที่ทางการอยู่ตรงนี้นะ แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเริ่มแสดงความหงุดหงิดบ้าง แต่ด้วยความที่มีคนตายในครอบครัว เขาย่อมไม่อาจห้ามการร่ำไห้ได้โดยตรง แต่ด้วยความที่มีคนตายในครอบครัว เขาย่อมไม่อาจห้ามการร่ำไห้ได้โดยตรง จนกระทั่งเสียงสะอื้นของเฉียนซื่อผู้เป็นแม่เริ่มเบาลง เจ้าหน้าที่จึงพูดขึ้นว่า ทางอำเภอให้ข้ามาแจ้งว่าให้ไปที่อำเภอเพื่อลบชื่อโจหยินออกจากทะเบียนราษฎร์แล้วดำเนินการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อย ช่วงนี้ท่านเจ้าเมืองกำลังให้ความสำคัญกับเรื่องทางการบ้านการเมืองอย่างมาก พวกเจ้าจงอย่าได้สร้างปัญหาให้ท่านอีก เฉียนซื่อผู้เป็นแม่พยักหน้าด้วยสีหน้าเกรงกลัวแล้วถามเสียงแผ่วเบาว่า แล้วพวกเราต้องเอาอะไรไปบ้างเจ้าคะ เจ้าหน้าที่จึงหยิบเอกสารแจ้งจากอกเสื้อแล้วยื่นให้พลางกล่าวว่า ถือใบนี้ไปพร้อมกับทะเบียนบ้านของเจ้า แล้วก็หนังสือรับรองจากชาวบ้านว่าโจหยินในหนังสือผ่านทางนี้คือคนในบ้านของเจ้าจริงๆก็พอ ผู้ใหญ่บ้านยังไม่ทันถาม เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ก็ชิงพูดขึ้นว่า ยังต้องมีหนังสือรับรองอีกหรือเจ้าคะ แน่นอนเซ เจ้าหน้าที่ตอบอย่างไม่แยแส ไม่อย่างนั้นใครจะไปรู้ว่าโจหยินที่กล่าวถึงเป็นคนบ้านเจ้าจริงๆหรือเปล่า หนังสือรับรองก็แค่ระบุให้ชัดแน่ คนในใบผ่านทางนี่คือโจหยินของบ้านเจ้าเท่านั้น ถ้าไม่มีเอกสารนี้ ใครจะรับประกันได้ว่าทรัพย์สินจะไม่ไปตกอยู่ในมือผิดคน ผู้ใหญ่บ้านได้ยินก็รีบหันไปมองหม่านเป่าที่ถือใบผ่านทางอยู่ หม่านเป่ารีบยื่นให้เขาดู ผู้ใหญ่บ้านเพ่งมองตัวหนังสืออยู่นาน สีหน้าครุ่นคิดเต็มไปหมด เมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มมีท่าทีสงสัย เขาจึงรีบพยักหน้าหัวเราะกลบเกลื่อน ใช่ใช่ คนนี้แหละคนของบ้านเขา ตัวหนังสือนี่ก็ช่างงดงามเหลือเกิน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าหน้าที่ได้ฟังก็พอจะเดาได้ว่าผู้ใหญ่บ้านอ่านหนังสือไม่ค่อยออก จึงไม่ได้ถือสาหาความลุกขึ้นยืนแล้วพูดว่า เอาล่ะ ในเมื่อผู้ใหญ่บ้านก็มาดูแล้วด้วย ถือว่าเรื่องนี้สิ้นสุดกันแล้ว เฉียนซื่อผู้เป็นแม่รีบก้าวขึ้นมาขวาง นี่ก็จะเที่ยงแล้ว ท่านอยู่ทานอาหารกับพวกเราก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าให้เด็กๆไปซื้อเนื้อกลับมา นี่อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องลำบากท่านมาถึงนี่เชียว เจ้าหน้าที่ชะงักเมื่อได้ยินคำว่าเนื้อ ในเมื่อไม่มีเงินอย่างน้อยก็ยังมีของดีให้กินหน่อย เฉียนซื่อผู้เป็นแม่เห็นท่าทางลังเลของเขาจึงรีบยิ้มแย้ม แล้วหันไปสั่งเสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่ว่า ไปเอาเงินให้เอ้อโถกับเอ้อหยา เอาเถอะเจ้าไปซื้อเองเลยก็ได้ ซื้อเนื้อกลับมาสักหน่อย แล้วเอาไข่ออกมาหลายๆฟองด้วย เจ้าหน้าที่ได้ยินแล้วถามขึ้น บ้านพวกเจ้ามีไก่ด้วยหรือ มีไข่ไก่มากไหม เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ชะงักไปเล็กน้อยก่อนยิ้มแห้งๆ มีอยู่ไม่กี่ตัวเจ้าค่ะ แล้วหันไปพูดกับเสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่อีกว่า งั้นไปบอกน้องสะใภ้เจ้าว่าให้จับไก่ตัวหนึ่งที่ยังสาวหน่อยเอาไปเชือด แล้วก็ไปเก็บผักในสวนเพิ่มอีกหน่อย เจ้าหน้าที่รีบพูดเสริม ต้องเป็นไก่สาวที่เพิ่งออกไข่เมื่อปีที่แล้วนะ รสชาติดีที่สุด ไก่แก่แม้จะหอมแต่เนื้อเหนียวไปหน่อย เฉียนซื่อผู้เป็นแม่รีบพยักหน้ารับ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ จะให้จับแม่ไก่สาวที่เนื้อไม่เหนียว หม่านเป่านิ่งอึ้งอยู่นานกว่าความโกรธจะพุ่งขึ้นมาจุกอยู่กลางอก นางอ้าปากจะพูด แต่ก็ถูกโจซีพี่หญิงใหญ่คว้ามือปิดปากไว้ทัน เสียงเคลื่อนไหวทำให้เจ้าหน้าที่หันมามอง เสี่ยวเฉียนซื่อผู้เป็นแม่รีบบอกว่า เจ้าพาน้องสาวไปด้านล่างหน่อย เด็กคนนี้ไม่ค่อยเจอเหตุการณ์แบบนี้คงตกใจไม่น้อย รีบพาเข้าไปพัก แล้วตอนเย็นค่อยไปเรียกนางมาทานข้าว โจซีรับคำ กึ่งอุ้มกึ่งลากหม่านเป่ากลับเข้าไปในห้อง หน้าบ้าน เอ้อโถ เอ้อยาและเด็กคนอื่นๆก็มีสีหน้าไม่พอใจ แต่มารดากับป้าป้าขวางไว้ไม่ให้ก่อเรื่อง เฝิงซื่อสะใภ้รองถลึงตาใส่พวกเขาแล้วลดเสียงลงว่า ยังจะยืนอยู่ทำไมรีบพาน้องๆเข้าไปอยู่กับป้าในห้องอย่าไปไหนเข้าใจไหม โจซีพาหมานเป่าเข้าไปในห้องแล้วจึงปล่อยมือนางออก หม่านเป่ารู้สึกทั้งน้อยใจทั้งโกรธจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ร้องไห้โฮออกมาโจซีโอบปลอบแล้วพูดเบาๆ เป็นเด็กดีนะเรื่องนี้ไม่เหมือนเรื่องอื่นเราอย่าหัวเสียเข้าใจไหม หม่านเป่าพูดอย่างไม่เข้าใจ ก็เพราะมันไม่เหมือนเรื่องอื่นเราถึงควรโกรธไม่ใช่หรือ ในความทรงจำของนางแม้จะเจอเจ้าหน้าที่ไม่ดีแต่พ่อแม่กับพี่ชายทั้งหลายก็ยังพอมีท่าทีแข็งๆอยู่บ้าง แล้วครั้งนี้ทำไมต้องนอบน้อมขนาดนี้หม่านเป่าบ่นขึ้นว่าเขาเป็นแค่เจ้าหน้าที่แจ้งข่าวความตายข้ายังรู้จักเซียลิงด้วยซ้ำ โจซีพูด เรื่องนี้ไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันเลย นางไม่รู้จะอธิบายอย่างไรจึงได้แต่เช็ดน้ำตาให้หม่านเป่าแล้วกล่าวว่า เจ้าอย่าออกไปก่อเรื่องให้แม่ลำบากใจเลยเจ้าดูสิแม่ยังต้องก้มหน้านอบน้อมขนาดนั้นถ้าเจ้าทำเรื่องพังขึ้นมา หม่านเป่าได้ยินก็ห่อไหลลงพูดเสียงแผ่วเบา ก็ได้ข้าจะไม่ว่าอะไรไม่โกรธก็ได้ ดีแล้วหม่านเป่าเงยหน้ามองพี่สาวแล้วถาม พี่หญิงใหญ่คนนั้นใช่อาของเราจริงหรือข้าเห็นในใบผ่านทางเขาเขียนว่าเป็นคนจากเมืองซางโจวถ้าเป็นคนเมืองซางโจวเขาจะเป็นอาของพวกเราได้อย่างไร โจซีอึ้งไปก่อนจะนึกได้ว่าพ่อแม่เคยพูดไว้ว่าอาสะใภ้เป็นคนเมืองซางโจวเมื่อหลายปีก่อนตอนที่ฐานะครอบครัวเริ่มดีขึ้นเคยคิดจะไปตามหาญาติทางฝั่งนั้นแต่เพราะซางโจวอยู่ไกลมากทางบ้านยังไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ตรงไหน มิใช่แค่เหล่าโจผู้เป็นพ่อกับเฉียนซื่อผู้เป็นแม่ที่ไม่กล้าไป แม้แต่โจซื่อหลางพี่ชายสี่ที่กล้าหาญกว่าคนอื่นก็ยังไม่อยากไป คิดได้เช่นนั้นโจซีก็รีบลุกขึ้นพูดว่า หม่านเป่าเจ้ารออยู่ที่นี่เถอะรอเจ้าห้าเจ้าหกมาแล้วให้พาเจ้าไปเล่น พี่จะไปดูที่ข้างๆแป๊บหนึ่งทันทีที่ออกจากห้องโจซีเห็นเอ้อโถเอ้อยาแล้วพวกน้องๆเดินหน้าบึ้งตึงมาก็รีบบอกว่า อย่าออกไปตากแดดรีบเข้าไปเล่นกับป้านะอย่าซนเข้าใจไหม จากนั้นนางรีบเดินไปยังบ้านข้างๆ จากนั้นนางก็รีบเดินไปด้านข้างเห็นเฉียนซื่อผู้เป็นแม่ให้เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่ เอาเต้าหู้สองถ้วยออกมาให้เจ้าหน้าที่กับผู้ใหญ่บ้านกินกันพร้อมเชิญให้คุยกันไปด้วย พอเห็นลูกสาวยืนอยู่นอกประตูส่งสายตาให้ เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ก็เช็ดน้ำตาแล้วออกมาหา โจซีรีบดึงนางมาข้างๆแล้วเล่าเรื่องที่หม่านเป่าเล่าให้ฟังเบาๆ ท่านแม่เจ้าคะ ข้าเองก็อ่านใบผ่านทางไม่เข้าใจนัก ควรสอบถามให้ชัดเจนเสียก่อน ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดความผิดพลาดภายหลัง เฉียนซื่อผู้เป็นแม่พยักหน้า ข้าก็คิดเช่นนั้นจึงอยากรั้งเขาไว้ก่อน พอพ่อเจ้ามาถึงจะได้ถามชัดๆ พูดจบก็มองไปทางหน้าบ้านแล้วขมวดคิ้ว แต่พ่อเจ้ายังไม่กลับมาอีกหรือ หรือไม่ให้ข้าขึ้นไปตามบนเขาดีหรือไม่ เฉียนซื่อผู้เป็นแม่คิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า ได้เจ้าไปดูหน่อยก็แล้วกัน แต่อย่าไปคนเดียวและอย่าเดินลึกเข้าไปมากล่ะ ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ความคล้ายคลึง ข้ารู้แล้วเจ้าค่ะ แถวนี้ภูเขาลูกเล็กๆทั้งนั้นจะไปมีสัตว์ร้ายอะไร ข้าไม่ได้ไปถึงภูเขาเหมียนซานสักหน่อย โจซีหยุดคิดนิดหนึ่งเมื่อพูดถึงภูเขาเหมียนซาน ภูเขาลูกนั้นอยู่ทางตะวันออกของบ้านไปทางอำเภอ เป็นแนวภูเขาที่ต่อเนื่องกันแม้ไม่สูงนัก นางจำได้ดีว่าสมัยเด็กๆ พวกนางมักไปหาผลไม้ป่า ไก่ป่า และกระต่ายป่าบ่อยๆ เพราะบริเวณนั้นมีสัตว์มากกว่าที่อื่น บางครั้งยังมีหมูป่า กวาง และหมาป่าด้วย แต่ชายหนุ่มหมู่บ้านชีหลี่ล้วนใจกล้า ไม่มีใครเกรงกลัวถึงขั้นไม่ไปภูเขาเหมียนซาน พวกเขามักนัดกันไปเป็นกลุ่มใหญ่ บางครั้งก็เดินข้ามภูเขาเหมียนซานไปถึงอำเภอเลย ทว่านับตั้งแต่พบศพโจหยินกับภรรยาบนภูเขาลูกนั้น หมู่บ้านชีหลี่ก็พากันหลีกเลี่ยงโดยไม่รู้ตัว ผ่านมาหลายปีแล้วแทบไม่มีใครกล้าขึ้นไปหาของอีกเลย โจซีรีบร้อนออกจากบ้าน เฉียนซื่อผู้เป็นแม่พิงกำแพงเงียบๆอยู่ครู่หนึ่ง เด็กๆของตระกูลโจถูกไล่ไปอยู่เรือนเล็กข้างๆ เรือนใหญ่เหลือเพียงแค่บรรดาสี่สะใภ้กำลังทำงานอยู่ เฟิงซื่อสะใภ้รองกำลังเชือดคอไก่ รอให้น้ำเดือดเพื่อถอนขน ฟางซื่อสะใภ้สี่กำลังต้มน้ำ เหอซื่อสะใภ้สามไปเก็บผักที่สวน เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่กำลังนวดแป้ง ในบ้านไม่มีข้าวมานานแล้วจึงไม่ได้หุงข้าวกินกัน ช่วงนี้กินแต่แป้งต้มเป็นแผ่นๆ หรือทำเป็นแผ่นแป้งอบเป็นหลัก บางครั้งเหล่าโจผู้เป็นพ่อจึงจะใจดีให้เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่ ทำเส้นก๋วยเตี๋ยวให้คนละชามเป็นพิเศษ จากเรือนเล็กข้างๆมีเสียงเด็กๆคุยกันดังมาเป็นพักๆ แต่สำหรับเฉียนซื่อผู้เป็นแม่กลับรู้สึกเหมือนเสียงมาจากปลายฟ้า น้ำตาที่เพิ่งหยุดไปก็พลันไหลพรากออกมาเหมือนแม่น้ำตลิ่งแตก ไม่อาจห้ามได้ เมื่อเหล่าโจผู้เป็นพ่อพาลูกๆกลับมาถึงก็เห็นนางเป็นเช่นนั้นจึงอดถามเสียงดังไม่ได้ว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผู้ใหญ่บ้านกับเจ้าหน้าที่อยู่ในเรือน เมื่อได้ยินเสียงจึงเดินเข้ามา เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ที่น้ำตาคลอเบ้าเห็นโจซีเดินตามหลังมา เมื่อเห็นนางพยักหน้า ก็รู้ได้ว่าเล่าเรื่องให้เหล่าโจผู้เป็นพ่อฟังแล้ว นางจึงพิงกำแพงโดยไม่พูดอะไรต่อ ไม่อยากพูด ไม่อยากสนใจเขาด้วยซ้ำ เหล่าโจผู้เป็นพ่อมองนางหลายครั้ง ก่อนจะรับคำแนะนำจากผู้ใหญ่บ้านแนะนำให้รู้จักกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่มองกลุ่มลูกชายลูกหลานที่ยืนอยู่ด้านหลังเหล่าโจผู้เป็นพ่อด้วยความแปลกใจ ก่อนกลืนน้ำลายแล้วกล่าวว่า คุยกันได้ คุยกันได้ หม่านเป่าได้ยินเสียงวุ่นวายจากเรือนข้างๆ จึงทิ้งบรรดาหลานวิ่งไปดูทันที อาหญิงเล็ก ตายาพยายามรั้งนางไว้แต่ไม่สำเร็จ กำลังจะตามไป ทว่าเสียงร้องไห้ของซื่อโถกับหูโถ ที่นอนอยู่บนเตียงดังขึ้นพร้อมกัน นางจึงต้องเหยียบเท้าตัวเองด้วยความหงุดหงิด และสั่งเอ้อโถให้รีบตามไปแทน ส่วนตัวเองกลับไปดูแลสองน้องชายต่อ หม่านเป่าพุ่งเข้าไปในห้องโถง ทันทีที่เห็นเหล่าโจผู้เป็นพ่อนางก็โผล่เข้ากอดพร้อมร้องไห้โฮ เหล่าโจผู้เป็นพ่อถึงกับสะเทือนใจรีบถามว่า เป็นอะไรไป นี่เจ้าเป็นอะไรไป เฉียนซื่อผู้เป็นแม่เช็ดน้ำตาเดินมาดึงหม่านเป่าไปเช็ดน้ำตาให้แห้ง พลางกล่าวขึ้นว่า อย่าร้องไห้ ให้พ่อของเจ้าไปต้อนรับแขกเถอะ หม่านเป่าซบอยู่ในอ้อมอกมารดาสะอึกสะอื้นพลางแอบเหลือบมองเจ้าหน้าที่ด้วยสายตาเคืองๆโดยที่อีกฝ่ายไม่ทันสังเกต หลังได้เห็นลูกชายทั้งหกของตระกูลโจเจ้าหน้าที่ก็เกรงใจขึ้นมากจึงไม่ได้ว่าอะไรที่เฉียนซื่อผู้เป็นแม่เข้ามานั่งที่โต๊ะด้วยและไม่ว่าอะไรที่หม่านเป่าซบอยู่ตรงนั้นแม้ได้บอกเล่าแก่ผู้ใหญ่บ้านกับเฉียนซื่อผู้เป็นแม่ไปแล้วแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังต้องแจ้งเหล่าโจผู้เป็นพ่ออีกครั้งพร้อมเน้นย้ำเรื่องพวกเขาต้องนำสิ่งของไปทำเรื่องถอนทะเบียนจากอำเภอ แม้เหล่าโจผู้เป็นพ่อจะได้ฟังจากโจซีมาก่อนแล้วและคาดเดาเจตนาของภรรยาได้แต่ก็ยังลังเลอยู่ดี ถึงแม้ชื่อเหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่น้องชายแท้ๆของเขานี่นา แต่เมื่อนึกถึงครั้งที่เจ้าหน้าที่มาหมู่บ้านพระโจหยินเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน ก็ทำให้เขารู้สึกขมขื่นอยู่ในใจ และตอนนี้กลับมีโอกาสให้เขาให้ตระกูลโจ และแม้แต่หมู่บ้านชีหลี่หลุดพ้นจากเคราะห์กรรมนั้นผู้ใหญ่บ้านที่นั่งอยู่แอบเตะขาเหล่าโจผู้เป็นพ่อเบาๆเพื่อเตือนว่า ท่านลุงจิน เจ้าหน้าที่กำลังถามท่านอยู่ เหล่าโจผู้เป็นพ่อตอบเสียงอู้อี้ แล้วเอกสารยืนยันนี้ต้องให้เจ้าบ้านเซ็นกี่บ้าน อย่างน้อยห้าครัวเรือน เหล่าโจผู้เป็นพ่ออยากสูบกล้องยาขึ้นทันที เฉียนซื่อผู้เป็นแม่เช็ดหางตาแล้วเอ่ยว่า ท่านเจ้าหน้าที่เจ้าคะ สามีของข้าผูกพันกับน้องชายมาก ตอนนี้ยังทำใจไม่ทันนัก ข้าจำได้ว่าตอนโจหยินออกไปก็อายุสิบสี่ แม้ในใบผ่านทางจะระบุลักษณะเป็นโจหยิน แต่เหมือนว่าที่นั่นจะเป็นเมืองซางโจ เจ้าหน้าที่กินเต้าหู้แล้วพูดว่า ใช่แล้วไม่ใช่เมืองซางโจหรือ ศาลอำเภอเหลียงโจวก็ตรวจสอบแล้ว เดิมทีของเหล่านี้ถูกส่งไปเมืองซางโจว แต่ศาลอำเภอที่นั่นบอกว่าโจหยินไม่ใช่คนท้องถิ่น เขาอพยพจากเมืองเหมียนโจวไป ที่นั่นเขาแต่งงานกับหญิงสาวตระกูลเซี่ย ครั้นพ่อแม่ฝ่ายหญิงเสียชีวิต เขาก็พาครอบครัวย้ายไป บอกว่าจะกลับเหมียนโจว คนตระกูลโจถึงกับตะลึงกันไปหมด เจ้าหน้าที่ตบต้นขาแล้วพูดว่า แต่ก็ไม่รู้ทำไมถึงไปโผล่ที่เหลียงโจว ทั้งครอบครัวถูกโจรภูเขาฆ่าตายหมด ถ้าไม่ใช่เพราะปีที่แล้วทางเหลียงโจวปราบโจร คงไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาตายไปแล้ว เจ้าหน้าที่ปลอบอย่างขอไปที พวกท่านทำใจเถอะ อย่างน้อยตอนนี้ก็ได้รู้แล้วไม่ใช่หรือ เหล่าโจผู้เป็นพ่อเบิกตากว้างอย่างเหลือเชื่อ เฉียนซื่อผู้เป็นแม่กลับตั้งสติได้ก่อนพยักหน้ารับ ใช่ใช่ ท่านว่าถูกแล้วเจ้าค่ะ นางลุกขึ้นดึงหม่านเป่าแล้วยิ้มให้เจ้าหน้าที่ ท่านรอก่อนนะเจ้าค่ะ ข้าขอไปดูในครัวสักหน่อย คนในบ้านเยอะ เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่จึงทำกับข้าวได้เร็ว ไม่นานก็จัดโต๊ะอาหารเต็มโต๊ะ เหล่าโจผู้เป็นพ่อเรียกโจต้าหลางพี่ชายใหญ่นั่งร่วมโต๊ะเพียงคนเดียว ลูกชายคนอื่นๆต่างก็ยกถ้วยแป้งต้มไปนั่งกินในลานบ้าน เจ้าหน้าที่ไม่สนใจสิ่งนี้ เขากัดน้องไก่แล้วพูดอย่างรื่นเริงว่า ข้าบอกแล้วใช่ไหม ไก่ต้องกินตอนยังอ่อนๆ ไก่บ้านพวกท่านนี่อร่อยจริงๆ นี่เป็นไก่ที่ข้ากินแล้วอร่อยที่สุดในปีนี้เลย เหล่าโจผู้เป็นพ่อยิ้ม ตักน้องไก่อีกชิ้นใส่ชามเขา ท่านชอบก็กินเยอะๆเถอะขอรับ ผู้ใหญ่บ้านอดมองเหล่าโจผู้เป็นพ่อไม่ได้ ในใจคิดว่าหากเป็นเฉียนซื่อผู้เป็นภรรยาอยู่ตรงนี้ ต่อให้อาลัยเสียดายแค่ไหน นางก็คงมอบไก่ทั้งตัวให้เขาถือติดมือกลับไปแน่ แต่ใครจะไปสนล่ะ ผู้ใหญ่บ้านก้มหน้ากินแป้งต้ม เรื่องของโจหยินเขารู้ดีไม่แพ้ใคร หากไม่ใช่ยืนยันได้ว่าโจหยินตายไปแล้วเจ็ดปี เขาแทบจะคิดว่าของที่เจ้าหน้าที่นำมาคือโจหยินเสียเอง เรื่องราวมันคล้ายคลึงกันขนาดนี้จะกลัวอะไรอีก เจ้าหน้าที่กินอิ่มแล้วก็เก็บของกลับ เขาชอบกินเต้าหู้มาก เหล่าโจผู้เป็นพ่อจึงให้เสี่ยวเฉียนซื้อสะใภ้ใหญ่ห่อเต้าหู้ไปให้หลายชิ้น แถมยังต้องให้ตะกร้าหนึ่งใบด้วย แต่เจ้าหน้าที่กลับไม่พอใจตะกร้าเล็ก ต้องการตะกร้าใบใหญ่ที่แขวนไว้ใต้ชายคา เหล่าโจผู้เป็นพ่อจำต้องยอม แม้ของพวกนั้นจะไม่แพงอะไร แต่ไก่เขาไม่ยอมให้อย่างเด็ดขาด เพิ่งเชือดแม่ไก่ตัวเล็กที่เพิ่งออกไข่ไปได้หนึ่งตัว เขาก็ปวดใจจะแย่อยู่แล้ว จะให้เอาอีกหรือฝันไปเถอะ เจ้าหน้าที่ที่เห็นทั้งพูดตรงๆแล้วก็ยังไม่ได้ไก่ จึงสะบัดปากเย้ยหยันก่อนเดินจากไป ความสัมพันธ์ที่เพิ่งสร้างขึ้นด้วยมื้ออาหารก็พลันสลายสิ้น กลายเป็นความรู้สึกติดลบเสียด้วยซ้ำไป
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ